สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำต้นไม้นะครับ10 ชนิดนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กโตจนถึงขนาดกลางนะครับ ที่ มีลักษณะขนาดพอเหมาะกับสวนพื้นที่แคบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับที่1นะครับอันดับแรกคือบัวสวรรค์นะครับ ต้นบัวสวรรค์นะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ขนาดกลางจนถึงขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ ก็เจริญเติบโตช้านะครับ ใบใหญ่เขียวเข้มนะครับ รูปทรงใบก็เหมือนกับไข่ยาวปลายแหลมนะครับ ลักษณะทรงพุ่มจะทึบหน่อยนะครับผม แต่ลักษณะเด่นของเขาก็คือดอกเขานะครับ จะเหมือนดอกบัวเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ บัวสวรรค์นี่ไม่ใช่กระเจียวนะครับอันนี้ครับอันนี้คือต้นบัวสวรรค์ที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับผม นะครับ แล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แสงลำไรนะครับ ถ้าหากถูกแสงแดดนะครับ ใบก็จะออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับผม ต้นแรกไปแล้วนะครับต้นบัวสวรรค์นะครับ ต่อมานะครับ ต้นแก้วมุกดา แก้วมุกดาก็เป็นไม้ยืนต้นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีขนาดกลางนะครับ ลักษณะของ ต้นแก้วมุกดาใบเขาจะหนาใหญ่นะครับ ใบหนาใหญ่ แล้วก็ ถ้าเราปลูกกลางแจ้งแดดร้อนจัดๆใบเขาก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับแต่ถ้าหากปลูกแบบลำไรนะครับคือปลูกเบียดหรือว่ามีตึกบังโดนแสงครึ่งวันอะไรประมาณนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะสวยครับใบจะสวยมากนะครับ ดอกมีกลิ่นหอมด้วยนะครับสำหรับต้นแก้วมุกดานะครับ ลำดับที่2ไปแล้วนะครับ ลำดับที่3ก็ ต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ เป็นไม้พุ่มนะครับขนาดกลาง ที่เหมาะกับสวนพื้นที่แคบนะครับ สำหรับใครที่เคยนำมาปลูกเราจะเห็นว่าแก้วเจ้าจอมเวลาออกดอกจะสวยมากเลยนะครับผมนะครับ ต้นแก้วเจ้าจอมเรียบร้อยนะครับลำดับต่อมานะครับผมต้นพุดน้ำบุษย์นะครับ ต้นพุดน้ำบุศย์นะครับ ก็เป็นไม้นะครับพุ่มขนาดกลาง สูงน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ4เมตรกว่า5เมตรนะครับจนเติบโตเต็มที่นะครับ ดอกเขานะครับ จะมีเสน่ห์มากคือตอนออกแรกๆมันจะออกเป็นสีขาวนะครับพอบานเต็มที่นะครับ มันจะเป็นสีเหลืองออกสีส้มแล้วก็หล่นลงไปครับ ดอกจะมีกลิ่นหอมนะครับสำหรับดอกพุดน้ำบุศย์นะครับผม นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ลองนำมาปลูกดูนะครับพุดน้ำบุศย์จะเป็นไม้พุ่มที่ชอบแสงแดดนะครับผมนะครับ ต่อมาอันดับ5นะครับ ก็คือชนิดที่5คือพุดสามสี พุดสามสีนะครับจากประสบการณ์ที่ผมได้ทำการปลูกมานะครับถ้าหากปลูกในพื้นที่ร่มลำไรครับจะออกดอกถี่มากเลยแล้วก็ที่สำคัญลักษณะใบก็จะเขียวเข้มสวยแต่ถ้าหากเราเอาไปปลูกกลางแจ้งโดนแดดจัดๆนะครับใบจะออกเหลืองๆแต่ก็ออกดอกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วปลูกบริเวณลำไรหรือพื้นที่แคบบ้านพื้นที่แคบ พุดสามสีจะสวยมากนะครับดอกสวยนะครับดอกเขาก็ มีสีขาวสีม่วงนะครับผม กลิ่นหอมนะครับ ถ้าเรานั่งใกล้ๆได้กลิ่นขึ้นมาทันทีนะครับพุดสามสีนะครับผม ต่อมาชนิดที่6นะครับต้นทองอุไรต้นทองอุไรปัจจุบันก็นิยมปลูกกันเต็มบ้านนะครับทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับดอกมีสีเหลืองนะครับเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับผมสูงประมาณ 4-5 เมตรนะครับผม ดอกมีสีเหลืองนะครับเวลาออกดอกก็ไม่ทิ้งใบนะครับ ทรงพุ่มก็ใช้บังแสงแดดได้พอประมาณนะครับผมสำหรับส่วนพื้นที่แคบนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นไม้ใบนะครับ ไม้ใบคือไม้พุ่มก็คือ สำหรับไม้พื้นที่แคบก็ต้นจั๋งนะครับ จั๋งก็จะมีลักษณะเป็นไม้ตระกูลปาล์มนะครับรากฝอยปลูกชิดกำแพงได้ใบไม่ร่วงนะครับ ชอบ พื้นที่ร่มลำไรนะครับ ก็ไว้สำหรับบังแนวสายตาจากเพื่อนข้างบ้าน จากเพื่อนบ้านได้หากเราต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะครับสำหรับต้นจั๋ง นะครับ ชนิดที่8นะครับหมากเขียวนะครับหมากเขียวก็เป็นไม้ตระกูลปาล์มนะครับ ถามว่าปลูกกลางแจ้งได้ไหมก็ได้ครับแต่ต้องรดน้ำเยอะหน่อยแล้วก็ใบเขาครับก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับเพราะหมากเขียวจะเจริญเติบโตได้ดีและสวยในพื้นที่ร่มรำไร เป็นไม้ที่บังสายตาและปลูกสำหรับให้ร่มเงาในพื้นที่ด้านข้าง เราจะไว้พรางแสงแดดนิดๆหน่อยๆนะครับได้ครับสำหรับบ้านพื้นที่แคบหรือสวนพื้นที่แคบนะครับ หมากเขียวนะครับ เป็นไม้ตระกูลปาล์มระบบรากเป็นรากฝอยเขาไม่ต้องกลัวเรื่องโครงสร้างของตัวอาคารนะครับที่รากเขาจะไปทำลายนะครับผม เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่น่าปลูกนะครับหมากเขียวนะครับ ต่อมาหมากแดง หมากแดงก็เป็นไม้พุ่มนะครับที่โตเต็มที่ก็สูงประมาณ4 เมตร 4 เมตรกว่านะครับ ก็จะเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีทางใต้นะครับแต่ทางภาคเหนือก็มีการนำมาขายมาปลูกกันนะครับ แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ร่มรำไรหน่อยนะครับก็เป็นไม้ชอบน้ำนะครับหมากแดง ลำต้นสีแดงสวยงามนะครับสำหรับหมากแดงนะครับเป็นไม้ตระกูลปาล์มนะครับ ต่อมาอันดับ10นะครับ10ก็จะเป็นปาล์มเหมือนกันนะครับคือตระกูลปาล์มก็คือหมากเหลือง หมากเหลืองจะเป็นปาล์ม ไม้ตระกูลปาล์มที่ชอบแสงแดดนะครับโดนแดดจัดๆก็ไม่เป็นไรครับยิ่งได้แสงแดดนะครับเขาจะออกใบเป็นสีเหลืองๆเหมือนชื่อเลยนะครับ หมากเหลืองถ้าหากออกสีเหลืองๆจะสวยงามมากเลยนะครับผม เจริญเติบโตสูงเต็มที่ถ้าปลูกนานๆก็จะสูงมากเหมือนกันแต่เขาก็จะสูงขึ้นไปด้านบนเขาจะไม่ได้กินพื้นที่ออกมาด้านข้างนะครับก็สูงประมาณ 4-5 เมตรนะครับผมแต่ช่วงที่เขากำลังสาวนะครับช่วงสูงประมาณ2เมตร2 เมตรกว่าเนี่ยเขาจะน่ารักสวยมากเลยนะครับปลูกบังแสงแดดทางด้านข้างที่ส่องเข้าตัวบ้านเพราะว่าเราจะใช้จัดสวนในพื้นที่แคบนะครับเนาะพื้นที่แคบก็คือสเปซประมาณ 2-3 เมตรนะครับปลูกบังแสงแดดที่จะส่องเข้าบ้านนะครับผมสำหรับหมากเหลืองนะครับ หากใครที่นะครับสนใจจัดสวนพื้นที่แคบหรือบ้านมีพื้นที่แคบนะครับลองนำ10ต้นไม้นี้ไปพิจารณาดูนะครับ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ